ครับผม Kitsune ครับกลับมากับพร้อมอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งอัปเดตใหม่ก็ต้องมาพร้อมกับตู้ใหม่ตามเคยนะครับในตู้นี้ก็จะเป็นของน้องเซริกะนะครับผมในร่างของปีใหม่ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยมีเพชรค่อนข้างจะ จำนวนหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าผมคงจะไม่ได้สุ่มหมดนะเพราะว่าตู้ถัดไป Wakamo กำลังจะมาแล้วนะครับเราจะได้ใส่เต็มนะตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้เราจะมาสุ่มหาน้องเซริกะกันนะครับผมจะได้เป็นการหาเอนิกมาด้วยแล้วผมก็อยากได้เป็นส่วนตัวด้วยนะครับผม โอเค ถือว่าเป็นการประเดิม คือพูดอย่างนี้ทุกรอบแหละแต่ว่าคือ ใครจะไปหวังให้ตู้แรกมันมาเหรอเนาะ ถ้ามามันก็เกินไป เฮ้ย ถามจริง
白衣の天使があなたを訪ねてきます。
หุยถ้ามาอึ้งเลยนะบอกเลย
ミレニアム学園。小さいからってなめない。本の中の物語の
อันนี้คือต้องผ่านๆเลยนะผมเพราะว่านั่นแหละเราสุ่มกันค่อนข้างจะ
少女を美しくするには。ゲヘナ学園
บ่อยนะครับผม
給食。
มีครบหมดแล้วแหละผมเชื่อว่า
ごきげんよう。あ、
มา ถ้ามานะ
最高のプレイで
โอเค เป็นมิโดริครับผม
先生をお手伝いしますね。
ก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
試練が怖い時、
มิโดริผมยังไม่5ดาวด้วยซ้ำมา
苦難に負けそうな時、
โอเค เป็น 10 ครั้งแรกที่
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ค่อนข้างจะไว แล้วก็ โอ้ได้เอลิมามาค่อนข้างเยอะนะครับผม ต่อไปครั้งที่20เลย แต่ว่าตกใจนะ สมมุติว่าได้เป็นเซริกะเลยนี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก โอเค จะมีลุ้นอีกไหม สงสัยต้องเซ็นเซริกะอีก จะมีลุ้นอีกไหม โอเค ไม่มีแล้ว ผมใช้โควต้าสัก100แล้วกันนะ แต่ว่าต่อไปครั้งที่30แล้ว ครบ100เราไม่ได้ไม่สุ่มแล้วนะบอกก่อน เก็บเพชรนะจ๊ะ เพราะว่าน้องเขาไม่ใช่ limited เนาะ ไม่ต้องแบบว่า จะต้องคะยั้นคะยอขนาดนั้น ครั้งที่30ก็ยังไม่ได้นะครับ ต่อไป เดี๋ยวผมว่าออกมาสุ่มน่ารักมากดีกว่า นะครับ โอเค โอเค เพชรจะหลุดจากหลัก 50,000 แล้วนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ โอ้ my god 40 แล้ว โอ้เห็นทีจะได้เสียเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย ต่อไป 50 ครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางจากที่บอกไว้แล้วนะ ยังไม่มา ยังไม่มาเซ็นใหม่ทุกรอบเลย แถมจริงแถมจริง อุ้ยแต่รอบนี้5ไม่ใช่5ดาวสิ2ดาวเยอะ
給食部の風花です。
ต่อไปรอบที่60ให้แค่รอเดียวนะ บอกไปแล้วนะ มาเหอะ โอ้ my god ข้ามเลย โอ้ย กดข้ามเลยแต่มา
本の中の物語のように、
ได้เหอะ ได้เหอะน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 ะ นะ
本の中の物語のよ
โอ้ my god
白衣の天使が
คนไหนไปยัง ยัง
これすっごく面白いも。
มาแล้ว ขอเหอะ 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 โอ้โห
勇者よ、光があなたと共にあろう。
แก๊งเกมเมอร์จะมาให้ครบเลยไหมเนี่ยขนาดเนี้ย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
โอเคไม่แย่คือ
私がすぐに駆けつけますよ。
ดีเลยแหละ อลิสึนะ จะได้เอาไปอัพ แต่ว่าไม่ใช่เป้าหมายวันนี้ไง ขอร้อง โอ้โห my god เพชรเหลือ 40,000 กว่าแล้ว โอเค อันนี้ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวพิมพ์แบบ ไม่ใช่พิมพ์ เขียนแบบบรรจงเลย ตัวเล็ก โอเค กี่คน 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 โอเค คนเดียว รับได้ รับได้ รับได้
お会いできて嬉しいです。
วันนี้มาเยอะวันนี้มาเยอะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。怪我をされた方はいらっしゃいます。
มายัง ขอร้องนะ โอ้
言っとくけど、
โอ้ my god
ここに長くいるつもりはないから。
ครัวรู้มีแล้วนะครับผม แล้วก็ 5 ดาวแล้วด้วย โอ้ไม่นะ ต่อไป 80 แล้วนะ จะมาอีกไหม โอ้โห ถ้ามาอีกก็ปาฏิหาริย์แล้วอะจริง เห็นปะ ข้ามเลย ข้ามเลย โอ้ย แต่แอบหวังอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <gasps> my god โอ้ คนแรกด้วย มาไหม ขอร้อง มาเหอะ มา กว่าจะมา
これ？巫女さんの格好だよ。え？コスプレ？違うってば、れっきとしたアルバイト。
อ๋อ <chuckles> เป็นชุดพาร์ทไทม์นะครับผม ก็ได้มาแล้วในส่วนของน้องเซริกะในร่างของปีใหม่นั่นเอง ก็เล่นเอาซะหอบเลยนะ รอบที่ 80 นะครับผม ถือว่าไม่ได้มาช้าเลย แต่ว่า นั่นแหละก็ถือว่า ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราขอไปดูกันนะครับ โอเค คือเซริกะเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่น่าเสียดายมากที่น้องเขามาช่วงบอสฟ้าแล้วเราจะไม่ได้ test อะไรกันใหญ่ๆให้ดูเนาะ แต่ว่าแน่นอนเดี๋ยวผมจะอัพอย่างดีนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปดู 3 ดาวคนอื่นที่เราได้มาวันนี้หน่อยนะว่ามีใครใกล้จะถึงอันนี้หรือยัง โดยเฉพาะน้องอลิสึเนี่ยต้องใช้ในการตีบอสนะครับ ขึ้น 5 ดาวได้เลยก็ดีนะ ไป ใช้เท่าไหร่ 120 ป่ะ โอเค 200 กว่าเลยเหรอ เยอะจัง ขึ้นไป
レベルアップ。
โอเค จากนั้นก็ปลดอาวุธด้วยนะครับ ติดตั้งเลย ได้มาแล้ว Supernova The Sword of Light นะครับผม ก็เป็นอาวุธประจำตัวของน้องอลิสึ เดี๋ยวผมจะอัพด้วยเพราะว่าต้องใช้ตีบอสตัวนี้เนาะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาที่จะพาน้องแมวโกรธเซริกะเนี่ยมาลอง damage กันแล้วนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะยังไม่ได้อัพอะไรสุดมากมายนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ก็คือ skill 3 นะครับ อย่างอื่นก็ 1 หมดเลย ยังไม่ได้อัพนะครับผม แล้วก็ใส่ของมาพอสมควรแล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่สุดเช่นกันนะครับผม แล้วก็เลเวลตันนั่นเอง ส่วนดาวก็แค่ 3 ดาว แต่เดิมทีเนี่ยทีมของผมมันก็เล่นด่านพวกนี้ผ่านอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ลำบากอะไร คือยังไงก็เอา skill มาโชว์แหละ แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่นะ เฮ้ย
わあ、
เดี๋ยวเอาแทงไปไกลๆก่อนนะครับผม
皆さんのための補給品です。
ให้น้องเขาไปยืนแบบล้ำๆเลย โอเค เดี๋ยวมาดูน้องเซริกะกันนะครับ skill ของน้องเซริกะเนี่ยจะมีตำแหน่งที่บอกอยู่ชัดเจนนะครับ ว่าจะยิงมาจากตรงไหนนะ แล้วก็ค่อนข้างจะกว้าง แต่ว่า skill เนี่ยมันไม่ได้ไปได้ทุกที่นะครับ คือมันจะล็อกอยู่แค่ตรงพื้นตรงเนี้ย ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ
うん、こんなもんかな。
เนี่ยแมวโกรธ อุ้ย อุ้ย
私、
โอ้ย เดี๋ยวกระตุกเลย
もう怒ったんだから。
My God
痛いの痛いの、飛んでけ。ゲフの風紀委員会
เมื่อกี้ไม่ได้ตัดต่อหรืออะไรนะครับ
スナイパー
กระตุกจริงนะ
なめるな。
คือเอฟเฟกต์มันตะการตามากเลย ไอตัวเลขที่มันขึ้นเป็นเลข damage อุ้ย มี buff ด้วย อุ้ยแล้วเอฟเฟกต์ของแบบว่ามิโกะนะ
補給品を受け取ってください。
ไหนขออีกสักทีหนึ่งได้ข่าวว่า skill ใหญ่ เฮ้ย ผมขอดองไว้หน่อยดิ นี่
さあ、修行の成果を見せるよ。
ขออีกทีหนึ่งเดี๋ยวครั้งนี้ดองเอาไว้ มาดู damage กันอีกทีนึงนะครับ
感じる。
ตูม
ただじゃおかないんだから。
โอ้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 
だから。
แล้วก็ยัดอีก
私の怒りの弾丸を食らえ。痛いの。
โอ้ย ยังแก้เรื่องมันปัญหากระตุกไม่หายนะจริง
補給品を受け取ってください。
หุยคือตีเชเซตอะ work แน่เลยจริง แต่ว่าจะมี special คนไหนที่แบบดีกว่าหรือเปล่า เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่นะ
ただじゃおかないんだから。
โอ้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 
私、
แล้วก็ติด debuff ด้วยนะครับ
悔しい。悔しい。
โอเคหมด ทุกคนปลอดภัยดี เดี๋ยวเรามาดู damage กัน เฮ้ย skill น้องเขา damage ไม่แย่เลยนะ คือคนอื่นเนี่ย4ดาว 5 ดาว skill up เต็มของใส่สุดกันหมดแล้วนะ แต่ว่าสำหรับน้องเขาคือ skill กว้างไง แล้วค่า cost ค่อนข้างจะถูก ก็ทำให้ใช้ skill ได้ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ โดนหลายตัว damage ก็เลยพุ่งมากเลย โอเคประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวอนาคตจะได้เห็นผมเอาน้องเขาออกมาใช้แน่นอนนะครับผม เพราะว่าผมรู้สึกค่อนข้างจะปลื้มกับสิ่งที่ได้เห็นในวันนี้นะครับ คือ skill ของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะมี range ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ damage ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่โอเค ในขณะที่ไม่ได้ใส่ของอะไรมากมายเลยนะครับผมยังมี debuff อีกที่ผมก็ลืมไปด้วยนะว่าน้องเขามีแบบว่าเรื่องของ debuff อะนะ <laughs> ก็มีอีกหนึ่งข้อดีและค่าคอร์สค่อนข้างจะถูกนะครับผมก็คือโอเคแหละสำหรับวันนี้ แต่จริงๆผมเชื่อว่าสมมุติว่าทุกคนมีเพชรที่จำกัดนะครับ รอน้อง Wakamo น่าจะดีกว่านะครับผม แต่ว่าถ้าใครมีเพชรเหลือๆ อยากจะเสี่ยงดวง อยากจะสุ่มชอบจริงๆเลยเสพติดกาชาเนี่ยก็แล้วแต่นะครับผม ใครที่อวยน้องเขาอยู่ก็สุ่มได้นะครับผม ผมว่าน้องเขาค่อนข้างจะเก่งแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ใช้แหละ แต่ว่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ยังตอบให้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้มีครบทุกคนไง แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยน้องเขาน่าจะเป็น best slot นะครับผมสำหรับการใช้ตีเชเซตนะครับ คิดว่านะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ส่วนใครที่กำลังจะกดออกจากคลิปของผมไปกดกาชาก็อย่าลืมกด sub ให้ก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปขอตัวไป อัปเกรดของน้องเขาให้เหมาะสมกับการ เอาไปตีให้มากกว่านี้นะครับผม แล้วก็จะได้เห็น damage ที่พุ่งกว่านี้แน่นอนนะครับผม เอาไว้เจอกันครับผม See ya.